หมอกาดำ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรืออาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง และเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเขาถึงใส่ชุดน่ากลัวแบบนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ มิติสยองด้วยนะครับ และวันนี้ทางรายการก็จะพาทุกท่านไปรับชมเรื่องราวของตำนานหมออีกาดำ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา และคลิปนี้ผมก็ขอเหมือนเดิมนะครับ 5 ไลค์นะครับ ช่วยกันกดให้ถึงด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ให้ดีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไขปริศนาตำนานหมอกาดำ เพราะเหตุใดถึงต้องใส่หน้ากากน่ากลัวแบบนั้น Plague Doctor หมอกาฬโรค หรือเรียกกันง่ายๆว่า หมอกาดำ เป็นหมอที่มีหน้าที่รักษาผู้ป่วยกาฬโรค ในสมัยยุคกลางที่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่เรียกว่า Black Death หรือกามรณะที่ฆ่าชีวิตคนในทวีปยุโรปไปกว่า 30-60% เลย น่ากลัวมากๆ หรือจะให้เห็นภาพมากกว่านี้ ก็คือในสมัยที่ประชากรโลกมีอยู่ประมาณ 450 ล้านคน แต่พอเกิดโรคระบาดนี้ทำให้คนตายไปมาก และลดจำนวนคนบนโลกมากถึงประมาณ 350 ถึง 375 ล้านคน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากจริงๆ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกาฬโรคนี้ ก็คือเชื้อแบคทีเรียที่มาจากสัตว์ประเภทหนูที่ขึ้นมากับเรือจากประเทศจีน และเมื่อมายังทวีปยุโรป เชื้อเหล่านี้ก็ยิ่งแพร่พันธุ์ในวงกว้างจนเกิดเป็นโรคระบาด และโรคกาฬโรคนี้ที่พบบ่อยที่สุดและแพร่หลายที่สุดในตอนนั้นก็คือ Bubonic Plague ที่จะทำให้ต่อมน้ำเหลืองโต บวม และเจ็บปวด ผู้ป่วยจะมีไข้สูง หนาวสั่น ปวดตามร่างกายอย่างหนัก และ 80% ของผู้ป่วยโรคนี้มักจะเสียชีวิต โรคนี้แพร่ออกไปได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัส หรือแค่ผู้ป่วยไอหรือจาม ก็สามารถติดกันได้แล้ว พอเป็นติดต่อกันเยอะๆ ก็เลยทำให้มีคนตายเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ระบาดในตอนนั้นน่ากลัวมาก และมีคนตายเป็นจำนวนมาก ก็ยิ่งมีศพคนตายเยอะไปหมดในทั่วทุกเมือง ในทุกๆวัน ยกตัวอย่างเช่น เมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี มีคนตายมากถึง 60% ของจำนวนประชากรในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้น มีเชื้อโรคที่สามารถแพร่ระบาดง่ายขนาดนี้ จึงทำให้เป็นที่มาของการแต่งตัวปกปิดมิดชิด และใส่หน้ากากหน้าตาน่ากลัว คล้ายอีกาดำแบบหมอกาดำ และสาเหตุที่ต้องมีหมอกาดำขึ้นมานั้นก็เพราะมารักษาผู้ป่วยกาฬโรคนั่นเอง หมอกาดำคืออะไรกันแน่ หมอกาดำเป็นหมอที่มีหน้าที่รักษาผู้ป่วยกาฬโรคโดยเฉพาะ โดยการรักษาทุกคนทุกชนชั้นในสังคม ไม่ว่าจะจนหรือรวย ชาวบ้าน และผู้ที่อยู่ในชุมชน ต่างก็ต้องการตัวหมอกาดำเพื่อรักษาคนรักและสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยหนัก ด้วยสถานการณ์ที่ย่ำแย่และวุ่นวายมาก บางครั้งหมอกาดำก็มีจำนวนไม่พอที่จะรักษาประชาชนที่ป่วยได้หมด เลยต้องจ้างคนที่ทำอาชีพอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องมาเป็นหมอกาดำแทนด้วย หมอกาดำจึงมักไม่ใช่หมอที่มีความรู้ลึกและเชี่ยวชาญโดยเฉพาะโรคจริงๆ ซึ่งมีความเสี่ยงว่าจะรักษาคนไข้ได้ไม่หาย แถมบ่อยครั้งหมอกาดำก็เสียชีวิต เพราะติดโรคระบาดจากคนที่ไปรักษา นอกจากจะรักษาผู้ป่วยให้หายแล้ว หมอกาดำก็ยังมีหน้าที่จัดการศพผู้ป่วยโดยการนำศพไปทิ้ง ขอใช้คำว่าทิ้งนะครับ เพราะมีจำนวนมากจริงๆ จนไม่มีที่เก็บศพแล้ว หรือบางครั้งก็ชันสูตรศพและคอยจดรายชื่อผู้ตายจากการรักษาผู้ป่วยกาฬโรค หมอกาดำจะต้องใช้วิธีการ bloodletting หรือการหลั่งเลือดเพื่อรักษา โดยอาจจะใช้ปลิงเพื่อดูดเลือดของผู้ป่วยออก และใช้ผิวหนังของคางคกเพื่อทำปฏิกิริยากับการตรวจสอบโรคด้วย แต่การรักษาเหล่านี้ก็ไม่ค่อยได้ผลมากนัก เพราะในที่สุดผู้ป่วยก็ต้องตายอยู่ดี การแต่งตัวของหมอกาดำ หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมหมอกาดำถึงต้องใส่หน้ากากที่น่ากลัวแบบนั้นด้วย หน้ากากของหมอจะมีขนาดพอดีกับหน้า และมีแว่นเพื่อป้องกันตาอยู่ แต่เหตุผลที่หมอต้องใส่หน้ากากที่มีจะงอยยาวๆ เหมือนปากของนกอีกานั้นก็เพราะว่า ในหน้ากากที่มีทรงยาวนั้น เขาจะเอาไว้ใส่ยาสมุนไพรต่างๆ เพื่อช่วยดับกลิ่น และป้องกันการติดต่อโรคผ่านลมหายใจนั่นเอง ดูๆแล้วน่าจะมีกลิ่นคล้ายๆยาสมุนไพรที่บ้านเราที่เราชอบดมกันแน่ๆ เพราะมีทั้งคุณสมบัติที่เป็นยาและทำให้สดชื่นขึ้นอีกด้วย และนอกจากหน้ากากแล้ว ชุดของหมอกาดำก็มีหลายๆแบบแตกต่างกันไป แต่ที่นิยมใส่กันมากที่สุด ก็คงจะเป็นชุดที่มีลักษณะเป็นเสื้อคลุมยาว เนื้อหนา และฉาบไปด้วยขี้ผึ้ง ด้านในใส่เสื้อแขนยาว ขายาว ใส่รองเท้าบูท ถุงมือและหมวก เป็นเครื่องแต่งกายที่มิดชิด ป้องกันไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของหมอได้รับเชื้อโรค และเครื่องแต่งกายทุกอย่างที่ว่ามานี้จะเย็บจากหนังแพะ ซึ่งมีลักษณะหนา ป้องกันเชื้อโรคและอะไรหลายๆอย่างได้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้เท้าคู่กายของหมอที่เป็นตัวช่วยในการสัมผัสกับผู้ป่วย โดยไม่ต้องใช้มือสัมผัสจริง แต่จริงๆแล้ว หมอกาดำนี้จะมีความเกี่ยวข้องทางความเชื่อทางไสยศาสตร์เหมือนกัน เพราะผู้ป่วยส่วนมากมักเชื่อว่าโรคร้ายนี้เกิดขึ้นจากการลงโทษของพระเจ้าบ้าง คำสาปบ้าง บางครั้งหมอกาดำก็จำเป็นต้องใช้ไม้เท้าเพื่อปัดเป่าโรคร้ายนี้ออกไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานของหมอกาดำ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีหมอกาดำอีกแล้วนะครับ แต่การแต่งกายของหมอกาดำ ก็ยังเป็นที่นิยมและปรากฏขึ้นในเกมต่างๆ หนังหรือแอนิเมชัน รวมไปถึงการแต่งกายแฟนตาซีในงานปาร์ตี้ เช่น งานฮาโลวีน หรืองานโอกาสต่างๆ ด้วยลักษณะการแต่งกายที่น่ากลัวและดูหลอนๆ เลยทำให้หมอกาดำไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของใครเท่าไรนัก แม้กระทั่งผู้ป่วยเองที่ก็ไม่ได้อยากเจอ เพราะใครที่ต้องเจอกับหมอกาดำ ก็แปลว่าอีกไม่นานพวกเขาก็จะต้องตาย ถึงอย่างไรในปัจจุบันเราเดินเดินอยู่ หรือไปตามงานต่างๆ แล้วเห็นคนใส่ชุดหมอกาดำ ก็คงจะตกใจไม่น้อย แต่จากที่ได้รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของหมอกาดำ ก็อดชื่นชมพวกเขาในสมัยนั้นไม่ได้ เพราะเป็นหน้าที่ที่ต้องเสียสละเยอะเหมือนกัน และอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งรู้เหมือนกันนั้นก็คือ หนึ่งในหมอกาดำที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นก็คือ นอสตราดามุสนั่นเอง สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ